ก่อนไปฟังนิยายเสียงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ นิยายเสียงเรื่อง ทวงคืนความเร่าร้อน โดยอภิรดี นนท์ ก้มหน้ามองแก้วไวน์แดงในมือ พยายามเพิกเฉยต่อความร้อนระอุที่แผ่ออกมาจากร่างที่นั่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะ แต่กลิ่นหอมของน้ำหอมที่คุ้นเคย กลิ่นที่ผสมกับกลิ่นผิวเฉพาะตัวของเธอ มันรุกรานความตั้งใจของเขาอย่างสิ้นเชิง คุณมาทำอะไรที่นี่มีนา เสียงของเขาทุ้มต่ำและแฝงด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ใช่ความโกรธ มีนาเท้าคางมองเขา ดวงตาที่เคยเป็นประกายระยิบระยับ ตอนนี้ฉายแววที่อ่านยากยิ่งกว่าเดิม เธอสวมชุดราตรีสีดำที่เปิดให้เห็นแผ่นหลังเนียน และเผยให้เห็นรอยสักรูปกลุ่มดาวนายพรานที่ไหล่ซ้าย รอยสักที่นนท์เป็นคนพาเธอไปสักเมื่อหลายปีก่อน ในคืนที่พวกเขาตัดสินใจว่าจะทิ้งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน มา ทวงของที่ฉันเคยทิ้งไป มีนาตอบอย่างเรียบง่าย แต่ประโยคนั้นหนักอึ้งพอจะบดขยี้แก้วไวน์ในมือของเขาได้ <laughs> นนท์หัวเราะในลำคอ เป็นเสียงที่แห้งแล้งและขมขื่น คุณไม่เคยทิ้งอะไรไปมีนา คุณแค่หลอก ที่จะจากไป และตอนนี้ผมกำลังจะแต่งงาน เธอเอียงคอเล็กน้อย ปล่อยให้เรือนผมสีเข้มตกลงมาบดบังใบหน้าครึ่งหนึ่ง อ๋อ ผู้หญิงคนนั้น คนที่อ่อนหวานและมั่นคง น่าเบื่อจะตายไปนนท์ คุณไม่ชอบอะไรที่ง่ายดาย คุณชอบความท้าทาย ชอบที่จะต้องไล่ล่า และแน่นอน คุณชอบความรู้สึกที่ต้องเสี่ยง ทุกอย่างเพื่อจะได้ครอบครอง คำพูดของเธอเหมือนมีดที่กรีดลึกถึงแก่นแท้ของเขา นนท์กับมีนาคือพายุที่บ้าคลั่ง พวกเขารักกันอย่างเจ็บปวด เผาผลาญซึ่งกันและกันจนแทบไม่เหลือชิ้นดี การแยกทางเป็นทางรอดเดียวที่ทำให้พวกเขายังมีลมหายใจ ผมโตขึ้นแล้วมีนา ผมขอเลือกความสงบ มีนาได้ยินดังนั้น ก็ลุกขึ้นยืนช้าๆ แล้วเดินอ้อมโต๊ะมาหาเขา การเคลื่อนไหวของเธอช่างเชื่องช้าและมั่นคง เธอโน้มตัวลงมาจนใบหน้าของพวกเขาอยู่ห่างกันไม่ถึงคืบ กลิ่นหอมอันตรายของเธอโอบล้อมเขาไว้ คุณบอกว่าคุณเลือกความสงบ เธอกระซิบชิดริมฝีปาก แต่หัวใจคุณกำลังเต้นรัวเหมือนกลองศึกเลยนะคะนนท์ เธอใช้นิ้วเรียวยาวสัมผัสเบาๆที่รอยสักรูปกลุ่มดาวบนไหล่ของเขา รอยสักเดียวกันกับที่อยู่บนร่างเธอ มันคือตราประทับแห่งความสัมพันธ์ที่เคยบ้าคลั่งของพวกเขา คุณไม่สามารถลบรอยสักนี้ออกไปได้ และคุณไม่สามารถลบเรื่องราวที่เราสร้างไว้ได้ค่ะ เธอดึงนิ้วเรียวยาวลงมาตามแขนของเขาช้าๆ นนท์หลับตาลง เขาพยายามจะผลักเธอออกไป แต่กล้ามเนื้อเขากลับแข็งทื่อราวกับถูกสาป ความรู้สึกที่ถูกกดทับมานานหลายปีกลับมาท่วมท้นอีกครั้ง ความปรารถนาอันรุนแรงที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว มันกลับมาเรียกร้องให้เขาทิ้งทุกอย่างอีกครั้ง อย่าทำแบบนี้มีนา เขาครางออกมา เธอไม่ตอบ แต่เธอยิ้มเพียงเล็กน้อย ก่อนจะผละออกไปช้าๆ ทิ้งไว้เพียงความเย็นจากอากาศที่เข้ามาแทนที่ความร้อนระอุเมื่อครู่ ฉันรู้ว่าฉันไม่คู่ควรที่จะอยู่ข้างคุณ แต่คุณก็ไม่คู่ควรที่จะมีชีวิตที่น่าเบื่อไม่ใช่หรอคะ มีนาเดินกลับไปที่ประตู และหันมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย อีก3 วัน คือวันแต่งงานของคุณ ฉันจะรอฟังข่าวค่ะ เธอเดินจากไป ทิ้งนนท์ไว้ในห้องอาหารที่เงียบงัน พร้อมกับความจริงที่ว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกใครก็ตาม เขากำลังจะทำร้ายใครคนหนึ่งอย่างแน่นอน นนท์จ้องมองประตูที่เพิ่งปิดลงไป ความเงียบกลับเข้ามาปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบสงบ หากแต่เป็นความเงียบที่กรีดร้องและเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนเดิมๆ ที่เคยหนีออกมาอย่างยากลำบาก เขานั่งอยู่ที่เดิมอีกนานเท่าไหร่ไม่อาจทราบได้ จนกระทั่งเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ก็ดึงเขากลับเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นข้อความจากปลายฟ้า คู่หมั้นของเขา ที่รักทานข้าวหรือยังคะ วันนี้ปลายเตรียมเอกสารงานแต่งมาให้ดูเยอะเลยค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ภาพใบหน้าอ่อนหวานของปลายฟ้าลอยเข้ามาในหัว เธอคือความสงบ ความมั่นคง และความแน่นอนที่เขากำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ชีวิตกับมีนาพังทลายลง ปลายฟ้าไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยสร้างปัญหา เธอรักเขาอย่างบริสุทธิ์ และยอมรับในตัวตนของเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่มีนา มีนาคือเปลวไฟที่เผาผลาญ เธอคือพายุที่ฉุดกระชากเขา เขาเคยคิดว่าเขาต้องการแบบนั้น ต้องการความเร่าร้อนที่ทำให้ทุกวันมีชีวิตชีวา แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัส นนท์ลุกขึ้นยืน เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปนอกอาคารที่สูงเสียดฟ้า ไฟในเมืองกระพริบระยิบระยับ ราวกับดวงจันทร์บนดิน เขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจก และเห็นรอยสักกลุ่มดาวนายพรานบนไหล่ มันไม่ใช่แค่รอยสัก แต่มันคือตราประทับแห่งความจำที่ไม่เคยเลือนหายไป อีก3 วัน คำพูดของมีนายังดังก้องอยู่ในหู เธอจะรอฟังข่าว และนนท์รู้ดีว่าเธอไม่ได้หมายถึงแค่ข่าวการแต่งงาน แต่หมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของเขา เขาเอื้อมมือไปกดโทรศัพท์เพื่อโทรหาปลายฟ้า แต่แล้วก็ชะงัก นิ้วของเขาลอยอยู่เหนือหน้าจอ พลันภาพของมีนาก็ย้อนกลับมา เธอผู้ที่ทำให้โลกของเขาทั้งสวยงามและมืดมิดในเวลาเดียว เธอผู้ที่ทิ้งเขาไป แต่ก็กลับมาเพื่อทวงสิ่งที่เธอเชื่อว่ามันเป็นของเธอ นนท์หลับตาลง ภาพของปลายฟ้าและมีนาสลับกันไปมาในห้วงความคิด ความสงบและเปลวไฟ ความมั่นคงและความบ้าคลั่ง สองเส้นทางที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายเขากดโทรศัพท์ แต่ไม่ใช่เบอร์ของปลายฟ้า เขาเปิดแอปพลิเคชันค้นหาตั๋วเครื่องบิน และเริ่มพิมพ์จุดหมายปลายทาง ปารีส เมืองแห่งความรักที่เขาและเมนาเคยใฝ่ฝันจะไปใช้ชีวิตด้วยกัน เมืองที่พวกเขาเคยสัญญาว่าจะเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าตอนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม เขายังคงไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ไม่รู้ว่าจะบอกปลายฟ้าอย่างไร และไม่รู้ว่ามีนาจะยังอยู่ที่นั่นเพื่อรอฟังข่าวของเขาหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่นนท์รู้แน่คือ เขาไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป ว่าความสงบที่เขากำลังสร้างขึ้นมานั้น จะสามารถกลบฝังเปลวไฟที่ยังโหมกระหน่ำในใจของเขาได้อย่างแท้จริง เขาไม่รู้ว่าปลายทางที่ปารีสจะนำพาไปสู่ความสุขหรือความเจ็บปวดครั้งใหม่ แต่เขาต้องไป เขาต้องไปเผชิญหน้ากับเปลวไฟที่ยังไม่มอดดับเพื่อตัดสินใจให้ได้ว่าเขาจะเลือกที่จะโอบกอดความสงบ หรือจะยอมถูกเผาไหม้ไปกับความเร่าร้อนชั่วนิรันดร์อีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น มีนาตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเรียกเข้าจากนนท์ แต่แล้วเสียงแจ้งเตือนจากข่าวสารบนโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พาดหัวข่าวใหญ่โตปรากฏขึ้น งานแต่งงานแห่งปีถูกยกเลิกกะทันหัน นักธุรกิจหนุ่มชื่อดัง นนท์เลื่อนงานแต่งอย่างไร้กำหนด มีนายิ้มกว้างขึ้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจและความคาดหวัง เธอรู้ดีว่านนท์กำลังทำอะไร เขากำลังเดินตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองอีกครั้ง เหมือนที่พวกเขาเคยเป็นมาเสมอ เสียงกริ่งประตูห้องดังขึ้น มีนาเดินออกไปเปิด เผชิญหน้ากับดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่บัดนี้ฉายแววของความไม่แน่นอนและความปรารถนา นนท์ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่มีคำพูดใดๆ มีนาโน้มตัวเข้าไปใกล้ และดึงเขาเข้ามากอดอย่างที่เธอรู้ว่าเขายังคงโหยหา รอยสักกลุ่มดาวนายพรานบนแผ่นหลังของเธอสัมผัสกับอกของเขา คุณเลือกที่จะไม่หลับสินะนนท์ มีนาไม่รอคำตอบ เธอเขย่งเท้าขึ้นเล็กน้อย มือของเธอโอบรอบคอของนนท์ ดึงใบหน้าของเขาลงมา ปลายจมูกของพวกเขาสัมผัสกัน ลมหายใจอุ่นร้อนของเธอรินรดอยู่บนริมฝีปากของเขา ให้ฉันได้พิสูจน์ให้คุณเห็น เธอกระซิบ และในวินาทีนั้น ริมฝีปากของทั้งคู่ก็บดขยี้เข้าหากัน ความร้อนแรงที่ถูกกดทับมานานปีประทุขึ้นราวกับเขื่อนที่พังทลายลง จูบนั้นเริ่มต้นอย่างเชื่องช้า แต่ไม่นานก็เร่าร้อนและดุเดือด นนท์ตอบสนองอย่างไม่ลังเล มือของเขาโอบรัดเอวของมีนาอย่างแน่น ดึงร่างของเธอเข้ามาแนบชิดจนไม่มีช่องว่าง เส้นผมของเธอพันเกี่ยวอยู่กับนิ้วของเขา มีนาตอบรับทุกสัมผัส ทุกจูบอย่างบ้าคลั่ง เสื้อผ้าที่เคยเป็นเกราะป้องกันถูกฉีกทิ้ง ความห่างเหินที่เคยมีถูกลบเลือนด้วยความปรารถนาอันรุนแรง รอยสักกลุ่มดาวนายพรานบนไหล่ของมีนาเป็นดั่งพยานเงียบที่มองดูการกลับมาบรรจบกันของเปลวไฟสองดวงที่เคยเผาผลาญซึ่งกันและกัน คืนนั้นโลกภายนอกยังคงหมุนไป ผู้คนยังคงหลับใหล หรือรอคอยความสุขในวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับนนท์และมีนา โลกของพวกเขากลับหยุดนิ่งอยู่ภายใต้เปลวไฟแห่งความปรารถนาที่ไม่มีวันดับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบนิยายสไตล์นี้กันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำในการเขียนเรื่องต่อไปค่ะ